อันนี้เขาลุมซื้ออะไรกันไม่รู้ เป็นปลาเป็นกุ้งโหปลาหมึก ปลานิลก็มี
ไอ้ยิ้มมาอยู่ไง ไปแล้วไปนานแล้ว
โหปู
มันได้แปดขีดแล้วอะ
ปลาปูดำ
เดี๋ยวปีใหม่แพงกว่านี้ปีใหม่เบอร์นี้ไม่เกินห้าหกร้อย
ปูดำ โอ้โห
มีมีเรียงไว้เลย
หอย อันนั้นปูไข่นะคะ
อันนี้กิโลนึงสี่ร้อยห้าสิบ อันนั้นปูมันสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้ปูมันนะคะ
อ่าใช่ใช่สวนถุง
ว่ายมา
อันนั้นสามร้อยลูกเนี่ยที่ไปเลยจับไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่
แล้วถ้าเราเอาเป็นแบบตัวใหญ่ๆไปแล้วมันจะไอ้นี่ปะหรือว่ามันมันดีกว่าใช่ไหม
มีปูไข่นะคะ แมงแมงกะพรุน แบบนี้ก็มีทำสุกแล้วก็มีนะคะ
อ๋ออย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมไม่ต้องกินตัวใหญ่เหรอ่ะ
เอออย่างเงี้ยดีเอออย่างเงี้ยดีมันไข่อะ
อ่า
ไข่ครึ่งดองไม่ไข่ครึ่งดองอร่อย
อ๋อไข่ไข่ครึ่งกระดองก็มี
อาถุงมาลุงอ่ะ
อันนี้ไข่
นู่นค่ะโหนี่โอ้โห
เดี๋ยวนี้อ่ะ
ตัวใหญ่จัด
สี่ร้อยห้าสิบเนาะ ห้าร้อยอ่ะตอนห้าร้อยห้าสิบ
กุ้งลายเสือตัวใหญ่มากนะคะ
นี่ลายเสือ
กุ้งลายเสือโลเท่าไหร่คะแม่
เก้าร้อย
เก้าร้อยใช่ไหมคะโอ้โห
ป่ามาแปดฝาแล้วนะ
อันนั้นปูอะไรปู
อือ
เดี๋ยวปี
มัน
หือ
ใหม่จริงนะเบอร์เนี้ยพันสอง
อ๋อปูมันเนาะ
พันสองอันนี้ตัวใหญ่นะคะ
ไปบางเย็น
เอากินกินตอนนี้ตุนไม่ได้
แล้วปูมันขายไงคะ
ปูมันอันนั้นสามร้อย
ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ อันนี้ไม่มีไข่
อ่าใช่
มีไข่ข้างล่างอันนี้อร่อยหวาน
อันนี้โลเท่าไหร่ไม่รู้คะ
อย่างนี้หวาน ปูตัวเมียมันจะหวาน
แบบนี้เหรอคะ
เอออย่างนี้ให้มีไข่ปนน้อยๆมันหวานเนี่ยมัน
อ๋อ
มีไข่ปน แล้วเนื้อมันจะแกะง่ายเนื้อปูมันจะดูตัวเมียจะเนื้อมันจะมันจะหวาน
อือหือ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า ของเรานะคะ มีไข่ปนนะคะ
ไข่มามีตัวเมียมา
จ้ะเอาดูสักโลค่ะ
ไอ้กิโลไง
จ้ะเอาโลนึงค่ะ
โลโลมีไข่อ่ะ
ตัวเมียแต่ทุกตัวนะ
วิธีการดูไข่นะคะ อ๋อแง้มดู
ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี
แง้มดูอย่างนี้นะคะ
อ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้แดงเลยตัวนี้
อันนี้ตลาดโพธิกิจนะคะ
นี่ไงนี่ไงแดงแป๊ดเลยดิไงตรงนี้เออ
หัวแดงๆโอเคโอ้ถ้าแดงๆก็คือมีไข่นะคะ
เออถ้ามีไข่น้อยๆไงมันจะหวาน
โอ้ยเต็มเลย <laughs> ค่ะ
มันจะหวานอย่างเงี้ย
อันนี้ที่ตลาดโพธิกิจนะคะ
ตัวนี้มีไหมตัวนี้ไม่มีตัวนู้นตัวใหญ่ แล้วถุงสองกิโลอ่ะมันจะขาด
ตัวใหญ่นะคะ ว้าว มีไข่เหมือนกันนะคะ
ตัวเมียนะดูด้วยนะ
ตัวเมียตัวเมียซื้อกันเอากับตัวเมียกันทั้งนั้นเลยไปหาตัวผู้นะตัวเมียมันหวานอ่ะ
จ้ะ
เอาตัวเมียมันมีไข่แล้วเนื้อมันจะอร่อยไงมันหวานเนี่ยกินกับตัวเมียกันหมดอ่ะ
จ้ะอันนั้นก็ได้ค่ะตัวนั้น
เออเออ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
แม่
เอากี่ตัว
โอเคแล้วค่ะแม่
เอากิโลนึง
เอาประมาณนี้ค่ะนี่แหละค่ะเอาหมดนี้เลยแม่
หมดเนี่ยค่ะหมด
ค่ะ คือใหญ่เยอะมากเลยนะคะ ที่ตราดเนาะ อันนี้คือตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวเท่า
นี่ปูกล้ามลูก
ปูกล้ามนะคะ จ้าไม่เอาหมดนั่นก็ได้ค่ะ
ไม่ลูกโลครึ่ง
เท่าไหร่คะอย่างนี้
โลครึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเฮ้ยไป
พอไหม เจ็ดสิบห้าบาท กิโลครึ่งค่ะ กิโลครึ่งแต่คืออันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่จัดเลย
ยิ้มย่อยเดี๋ยวก็เสียดาย
อันนี้แมงกะพรุนดอง
ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้กุ้ง อืม โลเท่าไหร่
แชบ๊วยแชบ๊วยอ้วนสี่ร้อยก็สามร้อยแปดสิบหนู
อันนี้ อ๋อ
อ้วนลอยนะคะ
แชบ๊วยนะคะแชบ๊วย
แชบ๊วยอ้วนลอยค่ะบอกเขาเลยเป็น
แชบ๊วยอวนลอยด้วยนะคะ
ค่ะแชบ๊วยอ้วนลอยมันเป็นเป็นเป็นกุ้งอวนค่ะ
อืม อันนี้ก็เรียกตลาดอะไรนะคะ
ตลาดเอ
อันนี้
โพธิกิจอันนี้ปลาแป้น
ตลาดโพธิกิจอันนี้ปลาแป้นนะคะปลาแป้น
ปลาแป้นจานสามสิบ
สามสิบพ่อไปทำอะไรกินอร่อยคะเนี่ย
ปลาแป้นกับแกงส้มไงอร่อยมาก
อ๋อแกงส้มนะคะ
เออ
อือหือ
แป้นแกงส้มไหม
เป็นแกงส้มปลากระบาง
เออปลามันนะ
ปลากระบางปลากระเบนก็มี
แกงส้มเปรี้ยวๆปลากระบางสี่สิบแกงส้มอร่อยนะปลาแป้นน่ะหนูเอ้ย
จะ เดี๋ยวขาออกเรามาเอานะคะมาเอากุ้ง อันนี้ถาดนี้เหรอคะสี่สิบ
สี่สิบเอาไหมลูกหมดเนี่ย
อันนี้ปลาอะไรนะคะ
ปลากระบางปลากระบางลูก
ปลากระบาง ปลากระบางพวกผัดเผ็ดแกงป่าอะไรเงี้ยเนาะ
อะไรดีจ้ากุ้งทะเลจ้าสดๆเลยจ้า
เดี๋ยวหนูเอาถาดนี้หนูจ่ายตังค์แล้วหนูค่อยออกมาเอาฝากไว้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า หนูอยู่
อ๋อ
ขายแถวไหน
หนูอยู่นี่เองค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวออกมา เป็น อันนี้ปลากระบางนะคะ
ปลากระบาง
อันนี้กุ้ง กุ้งแชบ๊วยสดๆเลย
แชบ๊วยที่ อ้วน
กุ้งอวนเลยนะคะกุ้งอันนี้คือกุ้งทะเลแท้นะคะไม่ใช่กุ้งเลี้ยงตัวใหญ่มากเลย
เออทะเล ค่ะ ใช่
อืม โอ้ตัวใหญ่มาก ปลาแป้นเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ตัวสามสิบบาท
ปลาแป้นอยากสวยหนูปลาแป้นแกงส้มซื้อไปให้แม่กิน
เพิ่งเคยเห็น ปลาแป้น
ปลาร้อยหกสิบค่ะ
จ้าแล้วหนูออกมาเอานะคะ
ได้ได้ได้
เตรียมก่อไฟจ้า เดี๋ยวเราจะนึ่งปูนะคะปูไข่ที่เราซื้อมาจากตลาดโพธิกิจ เอามาแล้วโอ้มีคนช่วยเอามาแล้วอ่ะ นั่นนะ น้ำจิ้มนะครับอันไหนอันไหน อันไหนเด้อเรียงนางเด้อเด้อเด้อจะตก โอเคต่อไปก่อไฟหมูหมักนะคะหมูหมักของเรานะคะนี่ มีใส่น้ำตาลซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวพริกไทย แล้วก็ถ้ามีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันงาได้นะคะนี่ นี่นะคะ เอออันนี้เป็นผักผักข้างบ้านค่ะผักข้างบ้านเอาหมักไว้นะคะรอย่างเลย ปึ๊บ กระบางของเรา อาบเกลือนะคะพอกเกลือย่างเลยจิ้มซีฟู้ดมาปลากระบางคล้ายๆปลากระเบนนะคะแต่ตัวเล็ก ถูกมากเลยสดๆนะ อันนี้สี่ห้าตัวมั้งคะสี่สิบบาทนะที่เราไปซื้อที่ตลาดโพธิกิจเมื่อกี้นะคะนี่ โอ้ถูก เดี๋ยวอาบเกลืออาบเกลือ